พร้อมนะครับ อ่ะพร้อมค่ะเอาสามสี่ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไหมเสียบ เออมันจะถูกไหมเสียบ เออเสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆโอ้ เก่งมากค่ะอ่ะรับรางวัลกับป้าอ้อยก่อน อ่ะเรียงแถวกันนะลูก โอ้ยเด็กๆโรงเรียนอ่า อ่ะทีนี้คนที่ กลับไปนั่งที่แล้วรบกวนเก็บอุปกรณ์ที่เล่นเกมคืนให้กับพี่ๆด้วยนะคะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โอเค
วันนี้เห็นพวกพี่ๆเนาะเรียกพี่ๆแล้วกันนะครับวันนี้พี่ๆมาจากที่ไหนครับ อ่าไปรษณีย์ไทย เคยรู้จักรู้จักไปรษณีย์ไทยไหม อ่ารู้รู้จักยังไงครับ ส่งของได้ อ๋อ เพราะ อ่ามีรางวัล อ่าทีละคนครับทีละคนครับเออ อ่านี่อ่าโอเคเก่งมากเก่งมากเก่งกันทุกคนเลยโอ้โหโรงเรียนนี่เก่งกันทุกคน อะไรครับ อ๋อมีอยู่ทั่วประเทศครับ อะไรนะทั่วประเทศอ่าทั่วประเทศส่งไปทั่วประเทศด้วยนะครับ ไปทั้งปลายทางอเมริกานะครับทวีปยุโรปตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
เอ้ยเอ้ย เก็บสแตมเออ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 รู้แล้วรู้แล้วโอ้โหรู้แล้วคุณพี่รู้แล้วเก็บสแตม
น่ารักนะเนี่ยตอนนี้น่ารักเนาะเนี่ย
เก็บสแตมกี่บาท
เออ ยิ้มแป้นแล้นเลย
ทีละคน สามบาทครับ อ่าถูกต้องค่ะเมื่อกี้